บาดมามาแต่สียังห่าน
สบายดี
เอาที่ที่นะที่ที่
ทักทายสบายดีเอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงเด้อมื้อนี้เฮามาอัปเดตเบิ่งที่แรกว่าสิบ่แล้วเนาะ
งามก็มูดเลยนะนะ
น่าจะแล้วพี่น้องเอ้ยไร่นี่ไร่ตะกร้าเฮาบ่ได้ไถซ้ำบ่ได้ไถเนาะมีแต่ดำเลย
น้ำเด้อบ่
ดำเลย มันเป็นจั่งใดโอ้บ่าวสีลองดำครั้งแรกวะนี่ เคยดำอยู่ติ อันนี้แฟนบ๊อบบี้เนาะ มานอนพี่แต่ว่ามื้อนี้
มานอนสี่มานอน
แฟนบ๊อบบี้มานอนพี่เนาะ โอ้ สูตรเดียวกับข่อยอีกเนาะ
เออ
สูตรห่างนี่
ข้าเดียวกันเหรอ กะมันถอด
เด้พี่น้องเอ้ย คนดำหน้าเด้อ เดี๋ยวบ่าวน้อยสินับให้เบิ่ง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองคน น้องคำหลา แม่ น้องบัวคำ ไอ้วิน เก้าคน เป็นสิบสอง เก้า
เด้ก็นับสิ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด เมียเลาบ่ เมียเลา เออ ก็สิบเอ็ดคน สิบสองนี่เด้
อ๋อ อันนั้นเราเมื่อเลยบ่ น้องจะเมื่อเลยบ่
หาคือมาบางอย่าง
อ๋อ เรากำลังเมื่อเนาะ
ง่ายสีเด้
ภาษีเราขึ้นก่อน
สีเรามาแต่ตอนเช้าตอนแรกเราบ่ได้มา
อ๋อ
เราไปไปเบียกเราบ่
แล้วมาแต่ตอนเช้า
แม่นตอนแรกบ่ได้มา
พอดีเนาะพี่น้อง อันนี้เราก็จ้าง
น้ำกะขันจ้าบ่ดี
<laughs>
โอ้ยนี่
อันนี้เราจ้างคนวันหนึ่งแสนสามพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ แสนสามพันกีบก็ถือว่าจ้างแพง แพงกว่าคนทั่วไปเขาจะจ้างอยู่พี่น้อง เขาจะจ้างหั้นวันละแสน แต่ว่าวันไหนอั่นจ้างวันละแสนสามเพราะว่า มันค่าเงินมันต่ำแรงเนาะอยู่บ้านเรา แสนสามก็ประมาณสองร้อยนี่แหละ
แบบคือเนาะโอ้
สองร้อยก็เกือบบ่ถึงละ
เด้ตัดมาเลยฮะ
เดียวว่ะ
บ่พอเอาลำห่างๆโลดห่างๆขึ้นกว่านี้ไป
นี่สินี่ได้น้อย
มัดหนึ่งมันเลยจะบ้าเดียว
มัดหนึ่งโอ้มันสิเดือถึงซื่อๆไปไหนเส้น
ลำมันห่างๆคือนี่ตัวนี้ก็ได้
คอกานั่นน่ะ มันเด้กะตัดมาเลย
บ่มีหรอกขาก็กะ
ป้าปาดมาเลย
ผาอยู่ไสแหละ
เด้
เอามือบิดเอาแล้วเป็นหยัง
ย่องแฟน เอ๊ะ เฮ็ดซะ ย่องแฟนเจ้าของก็เป็นเด้อ เฮ็ดดีแจกกล้วยเด้อเฮ็ดดีแจกกล้วย
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
มึงเนี่ยตีมัดเดียว
ให้เขาเจ้าดำให้มันเบิดกะก็พอดีแล้วเบิด
ว่าสามารถคิดนะ
รวมเบิดก็ สองสี่ ห้าหกไร่นี่เนาะ
กูก็น่า
รวมเบิดมีแต่หกไร่
คือว่าเป็ดดีนี่
หกไร่มีแต่หกมีแต่ไร่ใหญ่เนาะไร่น้อยไร่หนึ่ง
จึงมาตามก็เข่าเด้เวลาเวลาเป็ดจะลอยมันจึงมาตามก็เข่าเด้
เออ จักเลย
คันว่าเบิ่น
ในนี้มันงามได้ดินฮะ ดินงามเพราะมันได้ฝุ่น
บนมันว่าคันเบิ่นบ่ทุลาดกัน
ฝุ่นปลาในนี้
ลำหน้าไว้เด้อ
เออธรรมดาที่ไหน
อืม
มันเป็นมาหยังยามสิแล้วแล้ว
จักหน่อยเดี๋ยวเราสิท่า
มาแต่แรก
เพิ่นดำแล้วแล้วก็สิจ่ายเงินค่าแรงเพิ่นเนาะ คนละแสนซาวพันกีบ
ๆย่างแฟน
จากนั้น อันครอบครัวอ้ายวินก็สู้นำกันเนาะ ลำมื้อนี้ช่วยกัน จั่งแล้ว ลำเบิดมื้อ
เดี๋ยวมาสักพักทันที มาหนึ่งกันนะนะ
จะได้โอ้คือลำไวแท้วะ
แจ้งกันเลยว่าเดียว
<laughs>
สอบหนึ่งสอบหนึ่ง
ไคแหน่มันล่มแหน่ บ่หาแต่อันขาดบ่หาแต่ไถ ลำใส่เลย ไปพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยท่า เพิ่นดำแล้วแล้วเราสิจ่ายเงินค่าอันนี้เพิ่น ไป หำน้อย นี่เหรอ คนงานที่ ฉันสั่งเองมา รับจ้าง
ครับท่านประธาน
วันนี้ ได้คนงานมากี่คนเหรอ
ประมาณ สิบยี่สิบเออ ประมาณสิบปลายคนนี่แหละท่านประธาน
สิบปลาย อ๋อ ตามที่ฉันสั่งเลย
ครับท่านประธาน
วันนี้คนงานทำงานได้ดีไหม
คนงานพากันดำเบิดมือเลยครับท่าน
จริงเหรอ แล้วเงินที่ฉันให้เองเอามาเพื่อจะแจกจ่ายให้กับ คนงานล่ะ
เรียบร้อยครับ
โอ้ ดีมากดีมาก โอเค คนงาน มารับสตังค์กับเสียเนี่ย จะเอาคนละเท่าไหร่บอกมาเลย วันนี้เสี่ยจะจ่ายเอง มายืนนี่มายืนนี่ อัน คนงานทำอย่างนี้ได้ยังไง ลำยังไม่เสร็จ แบบนี้เราจะตัดเงินเดือน
กล้าหมุด
กล้าหมดบ่ <coughs> เอามา เดี๋ยว มารับเงินเดือนเด้อ มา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  มาพี่น้องเอ้ยบางอย่างเนี่ยเป็นการแสดงน้อยหนึ่งนะ เสียน้อย เพื่อเป็นสีสัน ในสองจังหน่อย
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> คืออยู่วะ
<coughs>
คือท่านประธานอยู่วะ
คือเนาะสุดนี้
เออคือแห้ง
คันแม่นใส่ใบดองบ่
เออใส่ไปลองเถอะ
จะไปลองนะเออเนาะเอาว่าออกงานครูก็ครู
เออคือ
เอาแบบนี้เนาะ
คือ
เออ
แบบนี้นี่
ใช่แบบนี้ด้วยไปดองค่ะ ไปแบบบ่คือไผเห็นนะ
คือเลยเนี่ย ไป พี่น้อง แล้วหรือเปล่า
แล้วแล้ว
แล้วเลยเนาะ
กาบ่พอนะหน้าบ่พอกา
โอ้ยอย่างน้อยหนึ่งกับโบเลว เบิดเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาจ่าย เงิน ค่าจ้าง ให้เพิ่นก่อนเนาะ มื้อนี้ใส่สูทมาเต็มคักเนาะ
เดี๋ยวข้อยสิถือไม้
ใส่แล้ว ใส่ มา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  มารับเงินมารับเงิน ชื่ออะไรเนี่ย
เด้
ชื่อเล
โอ้ยอะไร
ปัจจุบันทำอะไร
ทำนาคือกัน
ทำนาใช่ไหม
จ้า
โอ้ทำนาเสร็จแล้วเหรอนาเนี่ย
จ้าเสร็จแล้ว
นาตัวเองเสร็จแล้วก็มาลำนารับจ้างเนาะ วันนี้ค่าแรงเท่าไหร่ครับ
สาวพัน
<laughs>
สาว
แสน
เออแสนซาว
โอ้
มากับผัวใช่ไหม
จ้า
เงินผัวเอาเอาด้วยไหม
เอา
โอ้เอาด้วยก็เอา แสนซาว เป็นสองแสนซาวเอ้ยสองแสนสี่สิบ
สองแสนสี่
โอเครับไปหนึ่งผลงาน
สอง
สองนี่สองคน
เอ้ยสองสองคน มามาคนตบ <coughs> นี่ครับ
คนเดียว
คนเลี้ยวเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> พูดไทยก็ได้เหรอครับเนี่ย
ได้ได้
โอ้วันนี้ทำงานได้ดีมาก รับไปเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครบไหมครับ
ครบ
ครบแล้วอย่าเลิก
ยังไม่ครบ
ไปเร็ว มามามาคนต่อไป โอ้ยพออยู่บ่ดิ เดือจัน
ขอบใจ
นี่แต่กี้
อ๋อ
เรามักจะไปเฮ็ดงานเอ้ย ไปดำนาซอยอันนั้นเนาะเอ้ยเป็นดำนารับจ้างพี่น้อง แต่ละเทื่อหันไล่ วันละ วันละแสนเนาะแม่นบ่ แต่ว่ามื้อนี้เฮาให้เพิ่น วันละแสนสาวเนาะ มาน้องแป้ง
เอาโลดทัน
มากล้วยหันเอาโลด
เออเอาโลด
ซื้อหยังก่อซื้อน้องแป้งแม่นบ่
ผู้ละอันเอาผู้ละอัน
ผู้ละอัน
จักปีเลย
อืมเอา
สิบสี่
สิบสี่ปี
สิบสี่
บ่ได้เข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียนฮอดปอะไร
เออเอาครอบครัวละอัน
ฮอด ม. หนึ่ง
เอาเบิดเอา
ฮอดมหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ออก พ่อแม่อยู่ไส
พ่อแม่อยู่กรุงเทพ
เออน้องแป้งพ่อแม่อยู่นี่ลุเลยพี่น้องเอ้ยไปขุดมัน
มาขายเนาะ
มาขายเนาะไปขุดมันกับกับแม่เฒ่าเนาะ
เก็บ
แม่น
มัดมันแซงมาขายแต่ละเทื่อ
เก็บหอยหาหอย
ไปคุมื้อบ่ขุดมันน่ะ
ลางมื้อก็บ่ได้ไป
เออคันมีดำนาจั่งซี้ก็ไปดำนาบ่
โดย
สู้ชีวิตอีหลีพ่อแม่ก็อยู่กรุงเทพเนาะ จะมีน้องอยู่บ่
มี
ผู้ใดว่าน้อง
น้องคนละพ่อ
คนละพ่อคนละแม่
อืมคนละพ่อซื่อๆ
เออคนละพ่อ
ชื่อเตยหั้นเด้
แม่นบ่
อันนั้นหลานอันนั้น
หลานติ
หลานบ่
น้องน้องใน
น้อง
น้องคนละแม่
ลูกเอื้อยเป็นเอื้อย
เออเป็นลูกเอื้อย
โอ้
หลานเอออยู่อยู่นำกันจักคนก่อน
ไงไก่แม่อู
อัน
หลานนะ
หลานฮะ
สาม
สามคนเนาะมีแต่ผู้หญิงบ่ เอ้า บัดแม่แม่เด้
แม่
เอาให้แล้วบ่
เอาให้แล้วให้แล้วบ่แล้วมีเครื่องมือค่ะ
ว่าท่านได้ให้ไผที่ท่านได้ให้เดามาแต่
ทันได้ให้
โอ้ครึ่งมื้อก็
ตอน
ครึ่งมื้อก็
หกสิบ
หกสิบ
หกสิบพัน โอ้ หกสิบพันบาทนี่
ใบหาสิบบ่ได้เอามา
อืมบัดนั้นจัง เอาให้แล้วเนาะ
อืมอืม
ได้บ่
อืม
ได้
บัดนั้นสิเอาให้เด้อ
นะให้เพราะว่ามันสิ
มา
โอ้ ใบสิบได้สิบ่พอ
โอ้บ่พออีหลี
แต่บ่แลกได้คนนี้
อันนั้น
คนเดียว
เออคนเดียวเอาให้
คนเดียว
ไอ้บ้านบ่ได้มาเนาะ
บ่
โอ้เอาไป
อีดอกกับผัวค่ะในใบหาสิบกับบ่มีเนาะ สองแสนสี่
สองแสนสี่ ไปแลกเงินก่อนบ่
ให้
แลกก่อนก็ได้
อันเด้
เออให้อันนี้ก่อนซั่นยังไผอีก
อืม
แล้วเบิดแล้ว
เนี่ยแสดงว่าพอซะ
เจ็บ
นี่ดิ
เออเออพออยู่พออยู่ซั่นนะ
พอพอพอดี
อืม
ไปตอกกับผัวแสนสี่
สองแสนสี่แม่นบ่
สองแสนสี่
นี่มารับไปเลยครับผม
ใจเด้อ
อ้าวไว้ซื้อเป็น
อืม
บักพริกเป็นนัว ไว้เนาะ เด้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ คนมาดำนา
นี่ก็ ภารกิจ
ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วเนาะ
นาก็
หน้าบ่ทันสำเร็จ <laughs> เดี๋ยวยังหน่อยหนึ่งเพราะว่า
นามันยังอันนี้เด้
กะมันบ่พอเด้
บัดไร่นี่เด้ซะบ่ได้ดำบ่
ไอ้นี่บ่ได้ดำ กะบ่พอ
ก็เอาพอเนาะ
อะไรพี่น้อง ยังของอันนั้นเนาะ ของภาษี
อืมยังงงบ่ฟรีผู้เดียวหกสิบอะ
อันนี้ก็แม่น เงินของ พ่อแซมเนาะพ่อแซมแม่ทอนทางต่างประเทศเนาะ เราจ้างไปเบิดเท่าไหร่วะ สองสี่หก แปดสิบ สิบสอง
สิบสาม
สิบสาม ยังสิบสองเพราะว่านี่ยังสิให้อันนั้น
สิบสอง
ยังด่านสองแสนเนาะ ด่านสองแสน
ยังล้านสองแสนกีบ
แสดงว่าเราจ่ายเบิดไปล้านหนึ่งเนาะ แม่นบ่
อ่ะ
ล้านล้านกว่านี่แหละ
ล้านกว่าล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสนนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเงิน จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นฝากมา
ล้านหนึ่งล้านสอง
ให้ จ้างคนมาดำนา นี่แหละ ก็แล้วแล้วพู้น จักเรา แล้วนาแล้วเราสิเมื่อมื้อใดก็ พังเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปถามเลาอีกพี่น้องเอ้ยจักหน่อย แล้วก็ถามความรู้สึกว่าเป็นจั่งใดแล้วนาเด้ <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะพ่อทาง สหรัฐเนาะ
ขอบคุณขอบใจหลาย
ขอให้พ่อ
ๆ
เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยเงินทองเนาะ ไปมา เดินเดินทางไปมาก็ขอให้ ปลอดภัย ขอให้มีความสุขหลายๆ ให้มาเท่าไรก็ขอให้ได้คืน ไปพันๆเท่าเนาะ สำคัญก็แม่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ไป เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิ ถามพ่อเพิ่นอีกว่าให้สิให้เฮ็ดหยังอีกเนาะ พอเงินเหลือ
เพราะว่านาก็แล้วแหล้วเนาะ
นาก็แล้ว
จักสิเฮ็ดหยังบัดนี้
อ่า เหลือเงิน หนึ่งล้านสองแสนเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวมาหน่อยก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันมื้อหน้าพู้นแหละ แล้วคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้แหละเนาะ เจอกันมื้อหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง